อะจืบ
แฟนเก่าไม่ได้หายไปไหน แค่ย้ายจากหัวใจไปอยู่ที่ส้นตีน อะจืบ
อะจืบ ไอ้ เก่าไม่ได้หายไปไหนเนอะ แฟนเก่าไม่ได้หายไปไหน แค่ย้ายจากหัวใจไปไว้ที่ส้นตีน อะจืบ อี้เนอะ เดี๋ยวรถจะไปจอดท่านั้นเนอะ อะจืบ
แฟนเก่าไม่ได้หายไปไหน แต่ย้ายหัวใจไปอยู่ที่ส้นตีน
เออ ย้ายจากหัวใจไปอยู่ที่ส้นตีน เอาใหม่ แฟนเก่าไม่ได้หายไปไหน แค่ย้ายจากหัวใจไปอยู่ที่ส้นตีนนี่เนอะ แล้วก่อนแอวหายก็จะไปเลย อะจืบ
แฟนเก่าไม่ได้หายไปไหน แต่ย้ายหัวใจไปอยู่ที่ส้นตีน
เออ ว่าได้ขี่แล้ว แฟนเก่าไม่ได้หายไปไหน แค่ย้ายจากหัวใจไปอยู่ที่ส้นตีน เอาใหม่ แค่ย้ายจากหัวใจไปอยู่ที่ส้นตีน แฟนเก่าบ่ได้หายไปไหน แค่ย้ายจากหัวใจไปอยู่ที่ส้นตีน ครับ ได้อย่ามาเป็นอย่าง ครับ เอายัง พร้อมยัง แฟนเก่าไม่ได้หายไปไหน
แฟนเก่าไม่ได้หายไปไหน แค่ย้ายหัวใจ
แค่ย้ายจากหัวใจ
แค่ย้ายจากหัวใจไปอยู่ที่ส้นตีน
อะจืบ เอา อะจืบ
แฟนเก่าไม่ได้หายไปไหน แค่ย้ายหัวใจ
เฮ้ย แค่ย้ายจากหัวใจ เอาใหม่
แค่ย้ายจากหัวใจ
แค่ย้ายจากหัวใจไปอยู่ที่ส้นตีน เอาดังๆ อะจืบ
แฟนเก่าไม่ได้หายไปไหน แค่ย้ายจากหัวใจไปอยู่ที่ส้นตีน อะจืบ
อะจืบ ไอ้